สมุฏฐานนะ ค้ำจุน ฟื้นฟูรักษารูปที่ยังไม่ดับนั้น ให้เป็นรูปที่มีชีวิตนะต่อไปตาม อายุขัยของรูปนะ อายุขัยของรูปคือ17ขณะจิตเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะ มีอายุเท่ากับ17จิตเกิดขึ้นดับลงอย่างนี้ เพราะนั้นทุกจิตจะทำหน้าที่นี้ ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเป็นตัวสมุฏฐานเป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นผู้ไปดูแลรักษาให้รูปนั้นมีชีวิต นะ คือหน้าที่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของจิตเนี้ยนะที่จะเป็นปัจจัยทำให้ เกิดปัจฉาชาตาปัจจัยเนี่ย นะทุกจิตเลย รวมทั้งจิตที่ไม่ทำให้เกิดรูปด้วย นะอย่างเช่นปฏิสนธิจิตอย่างเงี้ย เป็นจิตที่ไม่ทำให้เกิดรูปเลยนะเป็นจิตที่เกิดขึ้นมา โดย การปรากฏของกรรมของผลของกรรม ที่ทำให้จิตนี้ปรากฏขึ้นมาเป็นชาติวิบาก จะไม่มีกำลังให้เกิดรูป นะแต่จิตเนี้ยนะสามารถที่จะทำให้รูปที่เกิดก่อนหน้านั้น นะมีชีวิต ไปตามอายุขัยของรูปนั้น